มิราจนะครับหลังเปลี่ยนมอเตอร์พัดลม นะพัดลมทำงานปกติละ มีการดัดแปลง ดัดแปลงเอามอเตอร์ตัวนี้ใส่
ตัวมอเตอร์พัดลมของรถมิตซูมิราจนะคะ ตัวด้านบนก็จะเป็นตัวเก่านะคะ ได้มีการดัดแปลงมาแล้วนะคะ ตัวด้านล่างก็จะเป็น ของที่จะใส่ให้ใหม่นะคะ เป็นอะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะคะ ตรงรุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ
เป็นมอเตอร์
เดี๋ยวให้ช่างประกอบนะคะ
เปลี่ยนอะไร เออ
เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะฮะก็เราเลือกใช้เป็นอะไหล่
เขาดัดแปลง
มาตรฐานเดนโซ่นะฮะของมิตซูมิราจตรงรุ่น นะตรงรุ่นเลย
ไม่ได้ใช้มาไม่ไม่แป๊บเดียวไม่เย็นแล้ว
นะครับ ก็
ออกทำไมอ่ะ
มอเตอร์เสีย มอเตอร์เสียนะฮะ คือ นี่ครับมีการดัดแปลง ดัดแปลงเอามอเตอร์ตัวนี้ใส่ นะเอามอเตอร์ตัวนี้ใส่ ก็ นะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะเปลี่ยนเรียบร้อย ใบโยกนิดหน่อยนะฮะจริงๆตอนนั้นเปลี่ยนใบ นี้เป็นมอเตอร์ไซส์แท้ของอ่ะให้ดูนะ มอเตอร์ไซส์แท้ของเดนโซ่ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวช่างจะได้เปลี่ยนจัดการให้เลยนะครับ ผมต้องบอกว่า วันนี้เราเราพยายามวันนั้นก็ใบเสียใช่ไหมเพราะว่าใบมันไม่ได้ไม่ได้มันแกว่งเนาะ
ใช่ใช่ อืมแกว่ง
วันนี้มันอยู่ที่ที่ช่างนะว่าจะต้องแนะนำ
อืม
ถูกทำได้นะฮะ เปลี่ยนรวมค่าแรงเรียบร้อย
อย่าหาทำดีกว่า
ก็ประมาณพันกว่าบาทพันกว่าบาทเสร็จแล้วแรงไหม แล้วมันมีตัวเดียวด้วย
แรงได้ไม่กี่วัน
ถ้าเกิดว่า speed หนึ่ง speed สองมันแรงแล้วมันดึงความร้อนระบบแอร์ออกไม่ได้แอร์ทำงานหนัก
อืม
เปลืองน้ำมันคอมเพรสเซอร์ไม่ตัดอีก
อืม อืม
เนี่ยมันมีปัญหาตามมาเยอะฉะนั้น
อืม
ถ้ารุ่นไหนที่มีพัดลมไฟฟ้าตัวเดียว เบิกแท้ได้ให้เบิกแท้เลย
อืม
นะ
เนี่ยทำก็เสียเงินเปล่าเนี่ย
ครับ
แป๊บเดียวไม่เท่าไหร่เองก็ ไม่ร้อนไม่เย็นอีกแล้ว
มิราจนะครับหลังเปลี่ยนมอเตอร์พัดลม นะพัดลมทำงานปกติละ รอบเป็นไปตามมาตรฐานของมิตซูนะฮะ เปิดแอร์
แต่แล้ว
กด เอ ซี เลยครับ อ่าพัดลมทำงานนะครับ ปกติเสียงลมแรงนะแรง คอมแอร์นะฮะคอมแอร์ลูกปืนพวกสายพานเริ่มมีเสียงดังแล้ว อ่าเนี่ยเรียกนี่เสียงอะไรที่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 อะไรออกมานะอ๋อปิดแอร์ เงียบ เห็นไหมเสียงเครื่องยนต์ตอนที่คอมไม่ทำงาน ตอนไม่มีโหลดของระบบแอร์เปิดแอร์ จะมีเสียงออกมาเราต้องสังเกตนะครับใช้รถต้องสังเกตถ้าพลาดมานี่จอดเสียอยู่ข้างทาง อันนี้ก็มีการซ่อมแอร์นะฮะเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ อ่าท่อแอร์ท่อแอร์จากตู้แอร์นะครับจากตู้แอร์มาเข้าคอม นะ
โน่ท่อเดิม
ครับก็ดัดแปลง ครึ่งท่อน รถเข้า เปลี่ยนมอเตอร์ตอน หนึ่งแสนแปดหมื่น หกพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรครับ ลมยังแรงอยู่